สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือแบบฝึกหัด 7.5 ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยก่อนอื่นแอดมินอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นเผื่อใครงงนะ8กับ80เท่ากันหรือเปล่าอันนี้ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่า8กับ 8.0 อันนี้ค่าเดียวกันนะครับมันคือการเติมจุดศูนย์มันไม่มีโอเคไหมอันนี้จะเท่ากันแยกให้ออกนะระหว่าง8กับ80กับ8กับ 8.0 นะครับอันนี้คือหนึ่งตำแหน่งก็คือการเติมหลักศูนย์เข้าไปข้างหลังนะครับ2ตำแหน่งก็เติม0เข้าไปข้างหลัง2ตัวแค่นั้นเองนะจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มนะนี่คือเรื่องนี้นะครับ การเติมก็จะเป็น 8.0 ก็จะเป็น1ตำแหน่งนะครับคราวนี้2ตำแหน่งก็จะตอบว่า 8.00 โอเคไหมครับอย่างเช่นข้อ2นี่คือ25โอเคไหมนี่คือ25นะแล้วก็วางเลข25ลงไปนะครับ25ตามมาด้วย 25.0 นะครับ โอเคนะ แค่นั้นเองครับ19เห็นไหมเลขตรงนี้มันคือ19นะแล้วก็วาง19ลงไป2ตำแหน่งก็จะกลายเป็น 19.00 นะครับ แค่นั้นเองนะ 100.0 จำนวนเต็มจำนวนนับก็คือ100นะครับ2ตำแหน่งก็จะเป็น100และตามด้วยจุด0 2อันนะครับ 100.00 ข้อสุดท้ายนะครับ340จำนวนนับก็จะเป็น340 1ตำแหน่งก็จะกลายเป็น 340.0 เรียบร้อยนะครับ ข้อที่2เขียนเครื่องหมายถูกหน้าทศนิยมเท่ากับทศนิยมที่กำหนด 0.7 7ก็อยู่ตำแหน่งแรกแค่นั้นเองนี่7ตำแหน่งแรก 0.7 กราฟิกที่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับหรือ 5.2 5.2 อยู่ตรงไหนนี่ไง 5.2 เห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยมัน 5.02 มันไม่ใช่นะครับมันเขียนไม่เหมือนดูก็รู้แล้วนะครับตัวนี้เหมือนตัวนี้นะ 5.2 5.20 ค่าเท่ากันแล้วก็ติ๊กลงไปนะครับ 18.6 ก็จะเหมือนกับ 18.6 ก็ติ๊กลงไปจบนะครับแค่นั้นเองนะ ทีนี้เป็นเรื่องของเติมคำตอบลงในตารางนะครับ เป็นจำนวนคละนะอย่างที่บอกเลื่อนจุด2จุดส่วนร้อยคือ2ตำแหน่งนะครับเลื่อนไป2ทีจากข้างหลัง1 2จำนวนคละทศนิยมก็จะกลายเป็น 7.85 ขณะที่จำนวนคละเนี่ยก็จะกลายเป็น7เศษ85ส่วน100นะครับเลื่อนกี่ตัวตัวนั้นก็จะกลายเป็นเศษ การอ่านทศนิยมนะครับอ่านว่า 7.85 นะง่ายๆเลยนะครับ ข้อ2นะ เอาเลื่อนจุด2ทีจากข้างเลข4 1 2กลายเป็น 51.24 นะครับเศษก็จะเขียนจำนวนเต็มก่อนก็คือ51ทศนิยมจะเป็นเศษส่วนก็คือ24ส่วน100โอเคไหมครับ ตัวนี้ความหมายตัวนี้นะตัวจุด24ตัวนี้นะครับไอตัวจุด24ตัวนี้มันจะกลายเป็น24ส่วน100นะครับง่ายๆเลยอยู่ที่ใครมองว่าจะมองยังไงก่อน ทีนี้วิธีการอ่านเนี่ย5 5 5 1ตัวนี้ไม่อ่านว่า 51.24 นะครับการอ่านจำนวนข้างหน้าให้อ่านเหมือนเลขปกติ51ต้องอ่านว่า51นะครับ แยกให้ออกนะตัวนี้จะอ่านว่า51เจอจุดเลขหลังจุดอ่านเรียงตามตัวเลขอันนี้2ก็จะเป็น จุด2อ่านเจอ4ก็จะกลายเป็น4อ่านว่า 51.24 นะครับ ตัวต่อมา2ตำแหน่งเลื่อนไป2ทีกลายเป็น26เศษ98ส่วน100ทศนิยมก็คือ 26.98 การอ่านก็อ่านตามตัวเลขก่อนก็คือ26นะครับ จุด98โอเคไหม 26.98 นะครับ ข้อที่4นะข้อที่4นะครับข้อที่4นะเราจะเลื่อน2ตัวเหมือนเดิมนะครับเลื่อนไป2ที1 2กลายเป็น981เศษ34ส่วน100นะครับการอ่านก็จะเป็น 981.34 วิธีอ่านจำนวนเต็มก่อนนะครับก็คือ900นะครับ981นะครับ จุด อ่านจุดข้างหลังตัวนี้นะอ่านว่า34ข้างหลังเนี่ย34นะอ่าน3แล้วก็4นะครับเลขหลังจุดอ่านเรียงตามตำแหน่ง เรียบร้อยนะครับ จบแล้วครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย